สวัสดี วันนี้จะมาฟังมันนี่บ่นกันครับ
ไม่ออกไม่ได้ออกนะคะ ถ้ามันนี่ไม่ให้เช็ดน่ะต้องเช็ดตัว รู้ไหม มันไม่ให้ออกไปเล่นกับเรา
เราชื่อมันนี่ เราอยากเล่นกับหมา หมาตัวนั้นชื่อหลอลี่ เราเฝ้ารอเวลาเพื่อให้ทาสพาเราออกจากบ้าน เราชะเง้อมองหลอลี่อยู่ทุกวัน แต่รู้ไหม ทาสชอบแซวเราว่าเราชอบเขา เราแบบไม่โอเคเลยอะคือเราชอบแบบเป็นเพื่อนเว้ย ไม่ได้คิดอะไรเกินเลย ก็หลอลี่มันชอบเล่นกับเรา มันชอบมาเลียเราอย่างเอ็นดู แถมยังชอบตะปบเล่นกับเราอีก แต่แบบทาสมาแซวเราอย่างเงี้ย เราไม่โอเคเลย มันทำให้เราเขิน และทำตัวไม่ถูกเวลาเจอหลอลี่ มันรู้สึกเกรงไปหมดแล้วเวลาเจอเขา ก็เรากลัวเขารู้ว่าเราชอบเขานี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กลัวเขารู้ว่าเราอยากเล่นกับเขา เราต้องเก็บอาการมาก ทำเป็นไม่อยากเจอหลอลี่ ทั้งๆที่เราอยากเล่นกับเขาเหมือนเคย เราเห็นนะ หลอลี่ก็รู้สึกกังวลใจเหมือนกัน เราเห็นทาสไปปลอบใจหลอลี่ด้วย อีกอย่างทาสชอบมาเช็ดกลิ่นหลอลี่ออก คือแบบเราจะเก็บกลิ่นไว้อะ เรารู้สึกอบอุ่น ทาสเช็ดจนหมดจดเลย ตั้งแต่หัวยันหาง เราทรมานใจมาก เรารู้สึกห่างเหินจากหลอลี่ทุกครั้งที่เช็ดออกไป นี่เราต้องจำยอมอยู่แบบนี้เรื่อยๆหรอ
นิดเดียวนะ
ดูว่าทาสเช็ดเรายังไงบ้าง
เดียวนิดเดียว
สะอาดหมดจดจริงๆ
เดียว เลยเกาะไว้นะนิดเดียวนะ มันนี่ไม่ได้ออกไปนะถ้ามันนี่ไม่ให้เช็ดอ่ะ เก่งนะเนี่ยไม่ดื้อนะ ใครว่ามันนี่ดื้อไม่ดื้อเลย ไม่ดื้อเลยนะเนี่ย ข้างนี้ไม่ดื้อเลยเก่งกระจาย ใช่ไหมล่ะเก่งไหมนิดเดียวนิดเดียวเช็ดตรงนี้ได้เดียวคอนิดเดียวเด็กนิดเดียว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 
อีกอย่างนะ ทาสชอบมาแซวเราเวลาเรากำลังนอนช้ำทำใจ คือเราก็แอบมานอนแล้วอะยังจะมายุ่งกับเราอีก เราเขินนะ ทาสชอบเห็นเราเป็นเรื่องตลก เรารู้สึกไม่ไหวแล้ว เราอยากจะหนีออกจากบ้านนี้ มีใครมีวิธีช่วยบอกเราหน่อย มันนี่อยากหนีออกจากบ้านแล้ว